สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันที่ 5 ธันวานะคะ วันนี้วันพิเศษนะคะ แล้วก็คนพิเศษนะคะ 3 คนนะคะก็ได้มานะคะ เยี่ยมเยียนกุ้งนะคะ คนแรกชื่อว่า
สุอัญชิการเจียมตนค่ะ
คนที่สองแล้วค่ะลูก
บุญญาพร อ่อนตาค่ะ
คนที่สามค่ะ
ศิลปากร สลับศรีค่ะ
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะพี่สุนำอะไรมามอบให้กุ้งคะ
อ๋อนำมงกุฎมามอบให้คุณกุ้งค่ะ
ค่ะพี่สุนะคะเป็นคนแรกนะคะที่ให้มงกุฎกุ้งนะคะ ให้มาตั้งแต่กี่ปีแล้วคะ
5 ปีค่ะ
5 ปีแล้วนะคะ อยากจะบอกนะคะว่ามงกุฎที่ใส่ออกทีวีนะคะ คนนี้เลยนะคะที่มอบให้นะคะ กราบขอบพระคุณพี่สุมากๆนะคะ ที่ยังไม่ลืมกันนะคะ แล้ววันนี้นะคะเนื่องจากวันที่ 5 ธันวาพี่กุ้งก็มีของที่จะให้พี่สุแล้วก็ทั้งสองคนด้วยนะคะ นี่เลยค่ะก็เป็นพ่อของแผ่นดินนะคะ นี่เลยค่ะ เอาค่ะลูกนะคะเอาค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมบอกรักพ่อนะคะ แล้วก็ทดแทนบุญคุณพ่อเท่าที่คุณจะทำได้นะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนเด่นดังรวย